แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มสอง ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง หน้า ยี่สิบเอ็ด อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ข้อสาม เส้นสีแดงของรูปต่อไปนี้เป็นรูปเรขาคณิตชนิดใด เขียนชื่อรูปเรขาคณิตในช่องว่าง มีชื่อรูปเรขาคณิตมาให้นะคะ รูปสี่เหลี่ยม รูปสามเหลี่ยม วงกลม วงรี ภาพแรกนะคะ เส้นสีแดง ดูเฉพาะตรงเส้นสีแดงนะคะ รูปแรกก็คือเป็น รูปสี่เหลี่ยม ภาพต่อไปนะคะ ดูเส้นสีแดงนะคะ ที่ลาก ก็คือเป็นรูปอะไรคะ วงกลม ต่อไปนะคะ ภาพต่อไปดูเส้นสีแดงที่ลากนะคะ ภาพที่สามเป็นรูป รูปสามเหลี่ยมค่ะ ต่อไปดูภาพสุดท้ายนะคะ ตามเส้นสีแดงของรูป ก็คือเป็นรูป วงรี อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง